<coughs> ไม่งั้นเรา จะ อับอายเราประชาชน โอเคไหม พรุ่งนี้เจอกันครับ ตอนนี้ห้าสิบใบแดงแล้วไปกันต่อทุกคน น้องปันขอบคุณนะ Let's go อย่าปล่อยให้พระเอก ต้องอายมีไลฟ์สดครับมีไลฟ์ครับเดี๋ยวจะแชร์ให้นะครับทางหน้าบ้านฟ้านะครับ ต้องให้รางวัลกันเยอะๆรางวัลเยอะแค่ไหนก็แสบเท่านั้น รางวัลเยอะแสบเยอะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยผมงงละ อุ้ยขอบคุณครับอุ้ย คนนับไม่ได้แล้วตอนนี้มันรัวมาก เฮ้ยวะ หนึ่งร้อยเก้าใบมั้ง ใช่ปะ อู้ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องฟอยแล้วก็ขอบคุณคุณแม่น้องฟอยมาห้าเท่าน้องแม่เอ้ยน้องแม่ไม่ใช่ละ น้องฟอยมาห้าเท่า แล้วแม่มาอีกสิบเท่า โอ้โห เอาละสิเอาละสิ นับไม่ทันแล้วทุกคน เดี๋ยวผมไปดูกันนะ อุ้ยมาอีกสอง สองเท่า ก็เป็น เอ่ม ยี่ยี่สิบสามเท่าแล้วมั้งตอนนี้ โอ้โหขอบคุณนะขอบคุณทุกคนครับ ทุกคนมาแบบทีเดียวรวมกันแบบปึ้งรวมกันเลยอะ เลี้ยงน้ำเลยไปตามให้ได้ครับได้ครับมาเลยครับ ยาออมเอเนจีจริงครับ โอ้โห ทุกคนมาทีเดียวแบบ ร้อยกว่าใบอะ ทุกคนมารวมกันนะสองใบห้าใบ สิบใบห้าสิบใบหนึ่งร้อยใบอย่างเงี้ยน้องฝ้ายขอบคุณนะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณสองเทา พี่กมลรัตน์ด้วยขอบคุณน้องฟอยขอบคุณคุณแม่นะครับ โหมาพร้อมกันเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆครับ โอ้ยขอบคุณเด้อพี่แขก รางวัลยิ่งเยอะมันโปรยิ่งแสบ จริง <coughs> ไปกันต่อ ไปกันต่อ อย่างน้อยวันนี้ก็ดีใจแล้ว มีรางวัลแล้ว มีรางวัลแล้ว อุ้ยขอบคุณห้าแดงครับ ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสามเท่ากับหกแดงก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ สองร้อย สองร้อยสามสิบหก สองร้อยสามสิบหกใบแดง ขอบคุณครับพี่ พี่เมษาขอบคุณครับ ตอนนี้ก็สาม สองร้อยสามสิบหกแดง ใช่ถูก รอก่อน รอพี่นิกก่อน พี่นิกยังไม่มา พี่นิกกำลังไม่รู้ว่าพี่นิกมาไลฟ์เร็ว รอพี่นิกของเรา อ้อนแม่เมอ นี ให้มากๆ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ก็ยังเท่านั้นอยู่ ตอนนี้ก็ยังสองร้อยสามสิบหกใบอยู่ สวัสดีครับ น้องบี รอนางฟ้าของกฤษดา นางฟ้าของกฤษดามาหลายคนแล้วตอนนี้ แต่ยังมาไม่ครบ สองร้อยสามสิบหกใบ อ๋อ แม่เมยมณี ในเรื่องมีแม่ชื่อเมยมณี ใช่ถูก ทับหน้ากฤษดามาครบยังยังเลยดิ รอพี่สาวก่อน เพราะวันนี้มาไลฟ์เร็วเนาะ อังโป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปกติมาสองทุ่ม ขอบคุณครับ ขอบคุณความรัก ตอนนี้ก็ ได้เยอะอยู่ ไม่ต้องกลัวนะวันนี้ หวัดดี หวัดดีครับ ดีครับ สองร้อยสามสิบหกใบโอเค คนอย่าไปอ้อม Energy โอ้ยสัญญาไม่ดี ครับ ต้องดื้อหน่อยวันนี้ อู้มาแล้ว พี่นิกมาแล้วสี่เทา มาแล้วครับ โอ้โหพี่นัตตี้สวัสดีครับพี่นัตตี้วันนี้จะตุ้งเป็นขวัญกำลังใจให้กับกฤษดาไหมครับวันนี้เล่นงานชมรมลิเกนะครับโอ้โหกำลังใจสี่เทา จากนางฟ้าทับหน้าของกฤษดา อ้าวสวัสดีครับแรบบิทที่แปลว่ากระต่าย Welcome to home นะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ถึงห้าร้อยเท่านี้ไม่ถึงหรอกทุกคน มันอีกเยอะ Welcome to home นะฮะ ตรงนี้คือ safe zone ฮะ ไปไปไป ไปไม่ถึงหรอกทุกคน โอ้โหมันถึงยาก สองหกก็ต้องตอนนี้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกว่าสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบหกใบ สองร้อยเจ็ดสิบหกใบตอนนี้ครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ถึงหรอกทุกคนห้าร้อยแดงอะ ไปที่สามร้อยก่อน ไปที่สามร้อยก่อน ไม่รู้อ่ะ เร็วเอาเอาสามร้อยก่อนตอนนี้สามร้อยใบก่อน สามร้อยแดงก่อนสามร้อยแดงก่อน ตึ๊ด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  Challenge เด็ดๆถึงแน่นอน โอ้โห อะไรเดีย Challenge ขออภินิหารปังโป เอาสามร้อยแดงก่อน